สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับงานเคลือบเซรามิกของ Zhane Car Spa นะครับ วันนี้ก็ส่งงานอีกคันกับ Isuzu MU-X นะครับคันนี้ ขัดลบรอยเต็มระบบนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาเซรามิก เก้า H Plus นะครับผมโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมเริ่มต้นของ Zhane Car Spa นะครับสำหรับรถใหม่ ก็ เงางามครับเซรามิก Plus ตัวนี้จะมีความเงากว่าเซรามิกตัวเริ่มต้นนะครับผม อันนี้จะเป็น เก้า H ที่อัปเดตขึ้นมาอีกนะครับ จะเห็นได้ว่า ความเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ความใสของผิวรถหลังจากที่เราได้ทำการขัดลบรอยไปหมดนะครับ จะเห็นได้ว่า เอฟเฟกต์สีรถชัดขึ้นนะครับ พร้อมเคลือบพลาสติกดำนะครับ นี่ข้างหน้าหมดเลยนะครับ พลาสติกที่เป็น พลาสติกด้านๆอย่างนี้ เราก็จะเคลือบกัน ยู วี ให้ รับรองเลยว่ากัน ยู วี ได้อีกนานเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของ ด้านหน้านี้เราก็เคลือบให้หมดเลยนะครับ ส่วนพวกนี้เราเคลือบให้หมดเลยนะครับ เราก็ทำการ ติดฟิล์มภายในให้ด้วยอ่าแต่คันนี้ไม่ได้ติดตั้งนะครับกำลังจะติดตั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าติดอะไรบ้าง อันนี้เป็นทั้งหมดนะครับ เป็นส่วนภายในที่ลูกค้าคนนี้กำลังจะติดนะครับ พอดีว่าเรามาถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ ยังไม่ได้ติดจะเห็นได้ว่าเยอะมากๆเลยครับ นี่คือภายในทั้งหมดนะครับ นี่ภายในทั้งหมดเลยนะฮะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะมุมนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่เป็นฟิล์มภายในทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะติดใน Isuzu MU-X คันนี้นะครับ ลองดูผลงานการเคลือบเซรามิกก่อน เราขัดลบรอยหมดเลยนะครับ เงาแวววาวฉ่ำมากๆเลย อ่าเข้ามาห้องติดฟิล์มแล้ว เดี๋ยวทำการติดฟิล์มกันหมดนะครับ ดูรอบคันครับ นี่ สวยงามมากๆเลยครับ ใครสนใจนะครับผม Zhane Car Spa จัดให้นะครับ โอเค โอเคครับ ส่งงานแก่คันหนึ่งครับ เดี๋ยวติดฟิล์มเสร็จปุ๊บ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ กลับบ้านหล่อๆได้เลย ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาครับ